นมัสการเณรครับ เณรครับ โตขึ้นเณรอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นพระครับ
แล้วเณรจะบวชต่อหรือจะสึกครับ
จะบวชต่อครับ
ทำไมถึงต้องบวชต่อครับ
เพื่อบวชเรียนครับ
เรียน แล้วอยู่กับท่านหลวงพ่อนานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
แล้วมีภาระหนักหรือว่าทำอะไรเพื่อหลวงพ่อหลวงปู่บ้างครับ
ทำงานครับ
หนักไหมครับ
หนักครับ
เช่นอะไรบ้างครับ
อยู่ที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นและที่วัดครับ
อ๋อครับ แล้วทีนี้ถ้าจบม.3 แล้วจะทำอาชีพอะไรครับ
ทำนาครับ
ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามเณรได้ที่ผมสัมภาษณ์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
เลี้ยงหมูก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ 49 ไร่ ซื้อวัวมาเลี้ยงอยู่ที่นี่หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่สร้างศูนย์ขึ้นมา ก็ซื้อมาเลี้ยง หมูนี่กำลังเดินอยู่ เพราะว่ามันกำลังรับประทานอาหารอยู่ ตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่ นานแล้วครับ
กี่ปีครับ
ประมาณได้ 2-3 เดือนแล้วครับ
แล้วมันกินอะไรครับ
กินข้าวครับ
ข้าวผสมกับอะไรครับ
กินข้าวผสมกับแกงครับ
แกง อย่างเช่นแกงอะไรครับ
แกงผักหวาน แกงหมกฟักครับ ที่เศษอาหารเขาเอามาทิ้งแล้วก็เอามาเทให้มันกินครับ
แล้วมันกินผลไม้กินพืชอะไรไหมครับ
กินครับ
ส่วนมากของที่มันชอบมันคืออะไรครับ
แตงโมครับ
แตงโม แล้วหมูนี่เราเลี้ยงหรือว่าเขามาไถ่ครับ
เขามาถวายครับ
เขาแล้ว วัวตัวนี้เกิดลูกยังครับ
เกิดแล้วครับ
แล้วลูกมันอยู่ตรงไหนครับ
มันตายหมดแล้วครับ
แล้ว มีตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกเณรเจ้าขา มีวัวกี่ตัวเจ้าคะ
สี่ตัวครับ
มีวัวสี่ตัวอยู่ไหนคะวัว เออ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 หมู <laughs> เฮ้ยแกมาดูหมู เฮ้ยมาดู มาดูจูหมูเร็วๆ เฮ้ยเร็วมาดู เฮ้ย ไป มาดู นี่ อารุณนี่ลงเตอพี่เต๋อมาพี่ มากล้องย้ายมานี่ อาร์ต